สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้ยายาก็จะพาทุกคนมานะครับ ดูอาโวคาโดนะฮะ ก็คือสั่งมาหลายวันเนาะ ตอนนี้ก็คือสุกแล้ว ตอนสั่งมาจะเป็นลูกเขียวๆนะครับ เขียวๆแบบนี้เลย แล้วเราเก็บไว้นะครับ สามสี่ วันมันก็จะสุกเนาะ มันก็จะเป็นสีออกอย่างนี้นะครับ วันนี้คือสุกแล้ว วันนี้เราก็จะมากินกับนมข้นนะคะ ก็จะกินให้ทุกคนดูเลยนะครับ นะครับ ก็อันนี้สั่งมาจากน้องแอมนะครับ หรือว่าเป็นอะโวคาโดน้องอัญชันเนาะ นะฮะ ก็สั่ง ยั่วๆเลย อันนี้เราจะกินแบบไหนดี เรากินแบบผ่าเนาะ ผ่านะครับ จริงๆก็ไม่อยากผ่านะฮะ จริงๆก็อยากกินทั้งลูกเลยนะเนี่ย แต่เราก็ผ่าหน่อยนะกัน ดูนกข้างในดูเราว่ายังไง นะครับ เป็นอะโวคาโดจากโคราชนะครับ นี่ น้องน่ากินมากเลยค่ะ นะคะ อะโวคาโด เราก็จะปอกนี่นะคะ ตรงหัวนี่แหละ นี่นะครับ ยั่วๆเลยนะทุกคน อะโวคาโดนะฮะ อะโวคาโดจากโคราชนะคะ อืม นี่นะครับ เราจะกินอะโวคาโดกัน กับนมข้นนะคะ นมข้นกรามะลินะครับ อืม แล้วก็ลงไปเลยนะคะ นี่ ใส่อะโวคาโดเลย อันนี้ยาก็เอาไปแช่เย็นเมื่อกี้นะครับ เพราะว่ามันสุกแล้ว อยากให้มันเย็นๆนิดหนึ่งเนาะ อร่อยมาก อืม อืม มันๆนะคะ มันๆ นม นมก็อร่อยมากนะคะ มันๆหนึบๆนะ อร่อยมาก ยั่วมากจ้า ยั่วมากทุกคน อืม อะโวคาโดนะครับ นี่ รสชาติก็จะเป็นมันๆนะคะ มันๆหนึบๆ อร่อยๆนะคะ อืม อร่อยมาก อืม ยั่วนะคะ มากนะคะ อร่อยมาก นะครับ แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย